สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ จากโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ เป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งสูงสุดถึง หก ปีซ้อนเลย วันนี้นะคะออยก็เลือกนำรถนะคะ เป็นรุ่น Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าสำหรับคันนี้ที่ออยนำมารีวิวนะคะ จะมีการเพิ่มในส่วนของตัวแพ็กเกจเข้ามาให้นะคะเป็นแพ็กเกจนะคะ ช่วยเหลือในการขับขี่นะคะ ตัวนี้เพิ่มอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมสีบรอนซ์เงินคันนี้เลย แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Channel ออย ฟอร์ด ปทุมให้กับออยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยเนาะ ด้านหน้าจะมาพร้อมกับชุดกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าที่เรามีการเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เป็นคำว่า Ford F O R D นะคะเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นเลย ด้านหลังจะมาพร้อมกับตัวตะแกรงรังผึ้งนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ระบายความร้อนให้กับตัวรถได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวกระจังที่เป็นสีดำล้วนนะคะ จะช่วยให้รถเราเนี่ยดูมีความดุมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะติดเพิ่มในส่วนของตัวไฟกระจังหน้านะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี สามดวงเลย เป็นแสงสีส้มนะคะ แล้วก็ในรุ่นของตัว Wildtrak อะค่ะ เขาก็จะตัดในส่วนของตัวกันชนหน้าเป็นสามสีเลย ก็คือเป็นสีตัวรถ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นสีกาไฟนะคะ ด้านล่างจะตัดเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้มาให้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak อยู่แล้ว แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะคะ มาให้ทั้งหมด สี่ จุดเลย แล้วก็ในส่วนที่เพิ่มแพ็กเกจ ห้าหมื่น บาทนะคะ จะได้ในส่วนของตัวเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้มีมาให้ด้วย แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน ซึ่งจุดแรกที่จะอยู่เลยก็คือด้านหน้าของตัวกระจังนะคะ ปกติแล้วจะอยู่ใต้โลโก้ อันนี้นะคะ เราเปลี่ยนกระจังก็จะอยู่ที่ตัวกระจังหน้าตัวใหม่แบบนี้เลย เป็นหน้ากระจังตรงรุ่นนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ เราเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นไฟวิ่งกลางวันตัว C ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าไฟหน้าเราเนี่ยใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เราติดตั้งเพิ่มในส่วนของชุดครอบไฟหน้าให้ เป็นสีดำด้านนะคะ ทำให้รถมีมิติที่ดูดุเพิ่มมากขึ้นนะคะ รับกับตัวกระจังหน้าซึ่งเป็นสีดำด้านอยู่แล้วเนาะ ด้านข้างนะคะ ก็ได้มีการออกแบบรูปลักษณ์ใหม่นะคะ แล้วก็จับคู่มาพร้อมกับตัวล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นสีกาไฟนะคะ จับคู่มาพร้อมกับตัวยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ต้องบอกว่ายางที่มาจากโรงงานนะคะ จะรับกับตัวรถได้ดีนะคะ การขับขี่ดียิ่งขึ้นเลย แล้วก็ตัวแก้มข้างนะคะ ก็ได้มีการอัปเกรด เปลี่ยนรูปทรงใหม่นะคะ จากตัวโฉมเดิมนะคะ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมที่ยาวขึ้นนะคะ มาพร้อมสีกาไฟแบบนี้ด้วย กระจกมองข้างเราเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะคะ ที่มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ เป็นกระจกที่มี สีดำด้านล่างพร้อมกล้องที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ สามารถดูได้ทั้งมุมสูงมุมใกล้นะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย แล้วก็มีในส่วนของตัว blind spot ด้านข้างด้วยนะคะ เตือนจุดอับของตัวรถนะคะ แบบเวลาที่คุณลูกค้านะคะขับขี่แล้วมีรถมาด้านข้างนะคะ ก็จะมีการเตือนจุดอับสายตาด้านข้างให้ด้วยนะคะ ชุดเบ้ากันรอยมือเปิดนะคะออยก็ได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมคำว่า Ranger แบบนี้ให้นะคะ ตัวนี้จะช่วยป้องกันรอยนะคะ บริเวณที่คุณลูกค้าเปิดปิดนะคะ อาจจะมีอ c เซสซอรี่ต่างๆ รอยเล็บรอยเครื่องประดับนะคะ แล้วก็ตัวกุญแจนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆเลย เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ ส่วนด้านในก็เป็นตัว push start แล้วด้วยสำหรับตัว Wildtrak นะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะไปปัดน้ำฝนอัตโนมัติแล้วนะคะ แล้วก็ตัวคอนโซลต่างๆ มีการออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak นะคะ เดินด้ายด้วยสีส้มทั้งหมดเลย ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นหนังเดินด้ายด้วยสีส้มเช่นเดียวกัน และยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่ให้ความสบายในการใช้งานด้วยนะคะ มีทั้งระบบมัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะ แล้วก็แพ็กเกจที่เพิ่มเติมมา จะมีในส่วนของตัวโทนนะคะ พร้อมระบบ Stop and Go นะคะ ตัวนี้จะทำงานรักษาระยะห่างนะคะ ไปจนถึงจุดหยุดนิ่งและไปต่อตามความเร็วของรถคันด้านหน้านะคะ และก็ยังสามารถนะคะ สั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้วนะคะ ส่วนจอด้านหลังพวงมาลัยนะคะ เป็นดิจิตอลนะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นการโชว์ค่าการใช้งานต่างๆของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมัน ตำแหน่งเกียร์นะคะ แล้วก็ทริปการเดินทางต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวความร้อนหรือว่าการแจ้งเตือนต่างๆ จะโชว์ที่หน้าจอนี้หมดเลยนะคะ เป็นแบบดิจิตอลแบบเต็มระบบเลยนะคะ แล้วก็จอตรงกลางนะคะ จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ เป็น Sync โฟร์ เอ นะคะ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้แล้วนะคะ ปรับแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้แล้วด้วยนะคะ หรือจะปรับจากตัวด้านล่างของจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังมีระบบโทรช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ โทรไปที่ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ได้กรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุนะคะ ถุงลมนิรภัยทำงาน หรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงทำงานนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวแท่นชาร์จไวเลสมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้พร้อมช่องต่อ ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C นะคะ แบบนี้เลย ส่วนตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ มีระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สามารถตั้งเป็นออโต้โฮได้ทำงานอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ห้องโดยสารนะคะ มีความกว้างมากยิ่งขึ้น เพราะว่า Ford เราเนี่ยได้มีการขยายฐานล้อเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตัวเบาะนะคะก็ความเป็น Wildtrak นะคะ เขาก็ยังเป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ปรับดุลหลังได้ด้วย ค่ะแล้วก็บันไดข้างของ Ford นะคะจะเป็นบันไดข้างที่มีขนาดใหญ่รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ในรุ่น Wildtrak เนี่ยจะตัดชายด้านล่างของตัวบันไดนะคะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยเนื้อของตัวบันไดนะคะจะมีความหยาบมากยิ่งขึ้นนะคะช่วยป้องกันการลื่นเวลาที่ลูกค้าขึ้นลงรถนะคะ แล้วก็ด้านบนของรุ่น Wildtrak เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวราวหลังคาซึ่งเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะหรือว่าสีโครเมียมมาให้แบบนี้จากโรงงานเลยนะคะยึดติดมาให้แล้วนะคะแข็งแรงเวลาที่รถจอดหยุดนิ่งสามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงสามร้อยกิโลกรัมเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รถมีการเคลื่อนตัวหรือว่ามีการขับขี่จะรองรับน้ำหนักได้สูงสุดนะคะประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนั่นเอง แล้วก็ด้านหลังที่เป็น sport bar นะคะของ Wildtrak ก็จะเป็นรุ่นเดียวที่มี sport bar มาให้จากโรงงานนะคะเป็นสีเทากาไฟนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวราวตัวนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินตัวนี้นะคะก็สามารถนะคะผูกยึดสัมภาระได้ง่ายนะคะแล้วก็กระบะเราเนี่ยมีการได้ปรับปรุงภายในเยอะเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมทีละจุดเลย ด้านท้ายก็มาพร้อมกับตัวไฟท้ายนะคะซึ่งเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะโคมสโมกมาพร้อมกับระบบนะคะ ตัวของ Blind Spot นะคะช่วยเตือนนะคะจุดอับสายตานั่นเองเวลาที่คุณลูกค้าถอยออกจาก ซองจอดหรือว่าช่องจอดนะคะก็จะมีระบบเตือนให้แล้วก็ตัวกาบฝาท้ายนะคะออยก็ได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะเป็นกาบฝาท้ายสีดำด้านนะคะพร้อมฟอนต์คำว่า Ford นะคะ F O R D เป็นสีบรอนซ์เงินแบบสีตัวรถเลยแล้วก็ด้านหลังนะคะจะมาพร้อมกับกล้องถอยภายใต้โลโก้ด้วยนะคะมีการเก็บงานละเอียดแล้วก็ กาบตัวฝาท้ายเนี่ยก็จะตรงรุ่นด้วย ตัวกระบะก็จะสังเกตว่าจะมีสปอยเลอร์นะคะมาให้จากโรงงานและเป็นสไตล์อเมริกันและไฟเบรกนะคะก็ย้ายมาอยู่ที่ตัวฝาปิดท้ายแล้วนะคะถ้าเกิดคุณลูกค้ามีการบรรทุกสัมภาระที่เยอะนะคะตัวนี้ก็จะไม่บดบังในส่วนของตัวไฟเบรกด้วยนะคะ ฝาท้ายเนี่ยของ Ford เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยจะต้องมีคำว่า Ranger อยู่ที่ฝาท้ายแต่รุ่นนี้จะเป็นการปั๊มลงไปที่ตัวฝาปิดท้ายเลยนะคะจากรุ่นเดิมจะเป็นการติดสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ตัวกันชนด้านหลังเป็นกันชนนะคะที่มาจากโรงงานเป็นสีเทากาไฟเช่นเดียวกันพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังทั้งหมดสี่จุดเลยนะคะ ตัวเนื้อบัตรกันชนด้านหลังเนี่ยก็มีความหยาบนะคะเป็นเนื้อเดียวกับตัวบันไดข้างเลยแล้วก็มีขนาดใหญ่นะคะขึ้นลงสะดวกสบายด้วยนะคะ ตัวฝาท้ายนะคะของ Wildtrak จะเป็นแบบ Easy Lift ทั้งหมดเลยนะคะใช้งานง่ายปิดเปิดสะดวกสบายนะคะแล้วก็มีการปรับในส่วนของตัวพื้นปูกระบะไลเนอร์นะคะให้มีความเรียบมากยิ่งขึ้นใช้งานอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะคะ มีการปรับด้านในนะคะเรียบแบบนี้เลยมีช่องสำหรับ กั้นนะคะไม้พาเลทนะคะเพื่อสามารถจัดเรียงสัมภาระให้เป็นช่องแล้วก็เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นมีช่องต่อสำหรับตัวไฟนะคะตัวนี้มาให้ด้วยด้านหลัง ลูกค้าสามารถทำงานบนรถก็ได้ใช้เป็นรถครอบครัวนะคะออกทริปออฟโรดได้ทั้งหมดเลยนะคะมีตัวไม้บรรทัดนะคะอยู่ที่ตัวขอบของตัวไลเนอร์นะคะแบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็ด้านข้างจะมาพร้อมกับตัว ที่เหยียบด้านข้างแบบนี้เลย ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะคะ เผื่อลูกค้านะคะที่อยากหยิบสัมภาระ แต่ว่าไม่สะดวกในการเปิดฝาท้ายก็สามารถขึ้นลงหยิบจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าตอบโจทย์การใช้งานนะคะ มีการขยายฐานล้อมากยิ่งขึ้น มีการเปลี่ยนจุดยึดโช้คนะคะ มาอยู่ตัวนอกตัวแซสซีรถนะคะ จะได้อารมณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงล่างจะไม่มีความย้วย แต่จะมีความนุ่มและหนึบมากยิ่งขึ้นนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะที่ Ford ให้มาก็จะมีเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบช่วยออกตัวขณะ ลงทางลาดชันนะคะ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินถนน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ ในส่วนของตัว lane centering แล้วก็มีมาให้ด้วยนะคะ ช่วยรักษารถให้อยู่กึ่งกลางเลน แล้วก็ระบบ lane keeping นะคะ ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน อันนี้เรามีมาให้กับคุณลูกค้าค่อนข้างที่จะครบเลย รวมถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่เราได้แจ้งไปด้วยนะคะ มีแอร์แบ็กให้สูงสุดถึง เจ็ด ลูกด้วยนะคะ พอๆกับรถ เอส ยู วี หรือว่า พี พี วี เลยด้วยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจโปรโมชั่น Ford หรือว่าอยากได้รถกระบะนะคะ สมรรถนะดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมโทรหาออยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม หก เก้า สาม สอง นะคะ หรือเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ออยทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ออยลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า